คอกวัวก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมเปิดปิดเลยเนาะพี่เนาะ นี่เห็นไหม เดี๋ยวพี่สาธิตให้ผมดูหน่อยครับผม
ค่ะ
นี่เห็นไหม
เมื่อก่อนจะเป็นแค่นี้แค่ล็อกใครล็อกมันเนาะ
ครับผม
แล้วบางทีอ่ะแม่พันธุ์มันเยอะ พี่ก็เลยต้องคัดแยกออกมาตัวไหนที่ติดสัดที่บางทีมันติดสัดมากๆพี่ก็จะแยกมาทางนี้สองตัว
ครับ ครับ
แล้วก็แม่พันธุ์ที่คลอดใหม่ๆก็แยกออกมา พี่ก็
เปิดปิดได้เลย
ทำฝั่งนี้ก็มาปิด
นี่เห็นไหมครับผมนี่แบบนี้ครับ
ล็อกฝั่งนี้ก็ได้
ปึ๊บ แล้วก็มาฝั่งนี้ก็ได้
ฝั่งนี้ก็ได้
นี่
ฝั่งนี้ก็ได้และอันนี้ก็ปิดล็อกนี้ก็ได้
เห็นไหม ครับผม
ค่ะ
ฝั่งนู้นก็จะปิดได้ด้วยครับผม
ปิดได้หมดทุกอันค่ะ
ครับนี่เห็นไหม
เพราะว่าแม่พันธุ์เยอะพี่ก็จะต้องทำแบบนี้
ครับตัวนี้ลูก7ตัวแล้วนะครับผม ดูครับ อย่างกับวัวลูก2ครับเลี้ยงวัวนะครับ เลี้ยงวัวสมบูรณ์จริงครับผม ดูครับโอ้โหลูกวัว จ่ายลูกดีมากครับ นี่ครับผม วัวลูก7ตัวแล้วนะครับ แบบนี้มีลูกได้เป็น10ตัวนะครับ โอ้โห สบายสบายเลย
เนี่ยตัวเนี้ยน่ะ ลูกเขา2 เดือนนะพี่ผสมไปได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว
โอ้โห
ลูกเขาทั้งหมดออกมามีแต่ตัวผู้สี่ตัวสี่ชุดเนาะแล้วชุดนี้น่ะใส่ไปพี่ใส่ณเดชน์ไปยังไงพี่ก็ขอพี่จะใส่จนให้ได้ผู้หญิงอ่ะ
ครับ ครับผม
พี่อยากได้แม่พันธุ์เขาไว้สักหนึ่งตัวเหลือตัวนี้ตัวเดียวที่พี่ยังไม่ได้แม่พันธุ์เขาไว้ตัวอื่นพี่ได้หมดแล้ว
ครับผม
ค่ะ
คือที่ผมตกใจก็คือลูกวัว2เดือนกว่าดูครับตัวใหญ่มาก
ใช่สองเดือนกว่าค่ะแล้วแม่เขาก็ผสมมาแล้ว
ตัวใหญ่จริง ครับผม
ตัวใหญ่จริงค่ะรุ่นนี้เนี่ย สวย
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือผสมเร็วมาก
ใช่2 เดือนเดือนสองประมาณ2
ครับผม
เดือน3 เดือน4 เดือนไม่เกิน
ครับสวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN Farm นะครับช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับผมเพียงคุณเป็นคนเลี้ยงวัวนะครับเราคือเพื่อนกันนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับผม วันนี้ก็อยู่อำเภอละหานทรายนะครับผมจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่สุดารัตน์ดีรักชาติค่ะอยู่บ้านเทพยักษ์ค่ะ
หายดียังครับพี่ตา
ดีขึ้นแล้วค่ะแต่ก็ยัง
ครับผม
เคืองๆนิดหน่อย ค่ะ
อาการเป็นไงบ้างพี่ตอนที่เป็น
ตอนที่ก่อนไปผ่าเหรอ
ใช่ครับ
ก่อนไปผ่ามันมืดมันเป็นหมอกอยู่ตรงกลางลูกตาเราหลับตาข้างหนึ่งฝั่งนี้เราจะมองไม่เห็นเลย
ครับผม
ก็เลยต้องไปผ่าก่อนเราทำงานเกี่ยวกับแสงเลเซอร์เนาะแล้วมันสะสมมามันเป็นมานานแล้วแหละแล้วพอเราตากแดดเรื่อยๆมันก็โดนแสงเราไม่เคยใส่แว่นตาดำ
อ๋อ ครับ ครับ
แดดแรงทีเนี้ยมันก็ อาจจะมีผลทำให้เสื่อมเร็วขึ้น ค่ะ ฝั่งนี้ก็น่าจะอีกสักไม่เกินปีหน้าหน้าก็คงจะเริ่มมาต้องทำเหมือนกันเพราะว่ามันมัวเหมือนกัน
เอา โอ้โห
มันเริ่มมัวทีละหน่อยละ
ครับ
พี่ไม่รู้ไงพี่ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรแต่ว่ารู้แต่ว่าเวลาเจอแดดนี่มันจะมัวมัว
ครับ
ตอนนั้นก็ลองดูลองทำไมตามันเหมือนขี้ตาแต่ก็เช็ดแล้วก็แล้วพี่ก็เลยลองปิดตาข้างที่มันปกติอะนะ พอปิด มองดูเฮ้ยทำไมมองไม่เห็นรถ3-4 คันอะ
ครับ
เราขับรถอยู่อะแล้วแดดมันแรงใช่ไหม
ครับผม
มันก็จะมองไม่เห็นรถเลย
อืม
สักคัน
โอ้โห
ทีนี้พี่ก็เลยอ้าวลองเปิดตาดูอ้าวมีรถ3-4 คันข้างหน้าเราอะ
โอ้โหอันตรายมาก
พี่ก็เลยต้องรีบไปทำเพราะว่าพี่ขับรถตลอด
ครับ
นั่นแหละ
อัปเดตในฟาร์มหน่อยพี่ตอนนี้มีวัวคลอดลูกใหม่ด้วยใช่ไหม
มีคลอดใหม่3 ตัว
มีตัวไหนบ้างครับอยู่ไหนบ้างครับพี่
อยู่ข้างนอก คลอดได้เดือนหนึ่งกับอีก2 อาทิตย์แล้วก็เพิ่งคลอดได้อีกอาทิตย์หนึ่ง
ครับ พาไปดูลูกอาทิตย์หนึ่งก่อน
จ้ะ
แกผสมเทียมทุกตัวนะครับแล้วก็จ่ายลูกดีทุกตัวเลยนะครับ ฝั่งนี้ได้อาทิตย์หนึ่ง
ใช่ฝั่งนี้ได้อาทิตย์หนึ่ง
โอ้นี่ สะดุดตัวบีฟมาสเตอร์นะครับนี่ครับ
8 เดือน
บีฟมาสเตอร์8 เดือนครับดูครับเผื่อเป็นแนวทางนะครับผมลูกของพ่อไหนครับพี่ บูชเชอร์อันนี้เป็นลูกของบูชเชอร์นะครับ8 เดือนครับ
แม่เขาจิมมี่
แม่เขาจิมมี่ ดุไหมพี่
คล อดได้อาทิตย์หนึ่งน่าจะอาทิตย์หนึ่งแล้วแหละนี่
อาทิตย์หนึ่ง อันนี้เป็นลูกพ่อไหนครับ
VL จำตัวเลขไม่ได้แต่ว่าเลดบลูอ่ะ
จำตัวเลขไม่ได้ใช่ไหมครับผม
ลูกเลดบลู
ลูกของเลดบูครับผม
ตัวเมีย
ได้ตัวเมียนะครับอาทิตย์หนึ่ง
ได้ตัวเมีย 2 ตัวตัวผู้ตัวหนึ่ง
ครับ พี่ดูแลยังไงบ้างครับลูกวัวอย่างเงี้ย
ลูกวัวคลอดใหม่ใช่ไหม
ครับผม
ลูกวัวคลอดใหม่เนี่ยพี่ก็ดูแลปกติกินนมบังเอิญตัวนี้เขาแข็งแรง
เขาแข็งแรงใช่ไหม
เขาประมาณ10 นาทีเขาลุกกินนมเลย
ครับผม
จ้ะ
อืม
แล้ว การดูลูกไอพี่เจอปัญหาลูกวัวคลอดใหม่
อืม ครับ
อันตัวก่อนนู้นที่ลูก KF อ่ะนะเขาอยู่ในท้องตัวใหญ่ใช่ไหม
อืม ครับผม
ตัวใหญ่เกินแล้วพอดีออกมาข้างนอกมันเลยมาต้อง20
อืม
กว่าวัน
ครับ
ออกมาปั๊บเขาจะมีปัญหาเรื่องการขับถ่าย
ครับผม
เป็นลำไส้ติดเชื้อถ่ายเป็นเลือดเป็นมูกเลือด
โอ้
ก็เลยต้องฉีดยานั่นก็เป็นอีกตัวหนึ่งแล้วตัวที่สองที่เป็นก็เหมือนกันนี่ได้2
ครับ
อาทิตย์นะลูกแม่ SK 520นะลูกก็อยู่ข้างนอก
ครับ
ก็มีปัญหาเหมือนกันเป็นเหมือนกัน
อืม
ก็สังเกตให้สังเกตดูขี้เขาอะค่ะ
ครับผม
เวลา วัวที่คลอดใหม่นะคลอดมาวันสองวันถ้าเขากินนมแม่เขาได้
อืม ครับ
เขาจะถ่ายเป็นสีเหลือง
ถ่ายเป็นสีเหลือง
ใช่แต่ถ้าไอ้ตัวนั้นมันจะถ่ายเป็นสีดำ
อืม
ไอ้ตัวก่อนนู้นจะไปถ่ายเป็นเหลืองเหลืองปนเลือด
ครับผม
ค่ะมันจะลักษณะไม่เหมือนกัน
อันนั้นคือมีปัญหาแล้ว
ใช่พี่ก็เลยให้หมอมาฉีดดีขึ้นแล้ว
ครับผม
ระบบลำไส้เขาติดเชื้อ
แล้วอย่างแม่วัวพี่ดูแลยังไงบ้าง
ส่วนแม่วัวพี่ก็จะให้ หลักๆนะ
อืม
ที่หลังคลอดมาน้ำผลิตภัณฑ์กินดีมีชัยพี่จะเทใส่น้ำ
ครับผม
ให้เขากิน
อืม
เพิ่มปริมาณขึ้นมากหน่อย
ครับ
เพราะจะได้ช่วย ปรับระดับสมดุลในร่างกายเกี่ยวกับมดลูกอาจจะแห้งเร็วขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเพราะสังเกตดูจากการที่เป็นแผล
อืม ครับ
เขาจะแห้งเร็ว
ครับผม
เนี่ยค่ะพวกน้ำคาวปลาก็จะค่อยๆหายไปได้เร็วขึ้นนะคะ
อืม
ตัวนี้แล้วทำให้ติดสัดไว
ครับ
หลักๆอะค่ะ
อันนี้คือหลักๆนะครับผม
ใช่ตอนนี้ใกล้แล้วจะติดสัดแล้วครบรอบบิวพี่ผ่านไปรอบแรก
อันนี้วัวเพิ่งแยกลูกเหรอพี่
ลูกเขาคลอดได้3 เดือน
อ๋อโอ้โหดูอ้วนตับเลยนะ
แล้วติดสัดแล้วแหละแต่ว่าพี่รอให้เขาสมบูรณ์กว่านี้อีกหน่อยหนึ่งที่วัวเขาบางตัวก็จะติดสัดแบบไม่ชัดเจน
โอ้โห อืม
คือติดอยู่แต่ว่า ไข่ไม่เต็มที่อ่ะ
แล้วพี่สังเกตไงกับตัวนี้ว่าเขายังไม่สมบูรณ์พอ
ตัวนี้ดูจากหนึ่งลูกเขายังดูดนมด้วยปัญหาลูกเขายังดูดนมอยู่ทีนี้ก็ พอเช็คไข่
อืม
เช็คไข่รอบแรกใช่ไหมเช็คไข่รอบแรกไข่เขาจะไม่ค่อยโต
ครับ
ก็เลยจะไม่ใส่
อ๋อพี่เช็คไข่ด้วย
เช็คไข่
อืม
บีนปกติอะไรปกติลองเช็คไข่ดูแล้ว ไม่สมบูรณ์
เราให้หมอมาเช็คแล้วเขาแค่เช็คไข่แล้วไม่ผสมเขาคิดราคายังไงครับพี่
ในเคสของพี่300 บาท
300 บาท
จ้ะเพราะแล้วแต่ระยะทางใกล้ๆอาจจะ 400 บาทอะไรอย่างเงี้ยแต่หลักๆก็ไม่เกินนี้หรอก
ครับผม มันก็เป็นการ save ค่าใช้จ่ายไปเนาะพี่เนาะ
เป็นการ save ค่าใช้จ่าย
ครับผม
ค่ะ
ว่าถ้าไม่พร้อมก็อย่าไปผสมมันเลย
ใช่เพราะว่าบางทีเราผสมไปแล้วก็เสียตังค์
อืม ครับผม
เป็นหลักเพราะว่าเราใช้ผสมเทียมเนาะเราไม่ได้อย่างทุกวันนี้ผสมเทียมหรือพ่อพันธุ์ก็แพงเหมือนกัน
สำหรับตัวนี้พี่มองว่าพี่จะใส่ตัวไหน
ตอนนี้พี่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องพ่อพันธุ์แล้วนะ
อืม
พี่ก็เอาตัวไหนเน้นพวกเนื้อน่ะให้หมอเขาจัดมาให้ค่ะ
เนื้อ ครับผม
แต่ว่าล็อตนี้ว่าจะลองใส่เป็นพวก แบงก้าอะไรพวกนี้ค่ะลองจะ
อ๋อ จะลองดูใช่ไหมพี่
ลองดูสักชุดหนึ่ง
ครับผม
ส่วนบีฟพี่ก็ได้2 ตัวแล้ว
นี่
พี่จะเริ่มเป็นสายเนื้อบ้าง
นี่ครับผมดู
เนี่ยค่ะ
สุดารัตน์ฟาร์มนะครับ ดูหลังครับผมหลังนี่ตรงเดี้ยเลยนะ8 เดือนนะครับ
ใช่ค่ะตัวนี้แตก
อนาคตอีกยาวไกลนะครับตัวนี้
กินเก่งค่ะหลักๆกินเก่งทนร้อน
สวยมากสวยมาก กินเก่งทนร้อนใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
นี่ลูกวัวได้อาทิตย์หนึ่งเด้อ เรดบูใช่ไหมพี่
ใช่เรดบลูค่ะ
เรดบู
เรดบลูตัวเมีย
ครับ ต้องบอกว่าแม่วัวเป็น
บ้านๆเรานี่แหละใช่ค่ะ
บ้านๆเราเนาะแต่จ่ายลูกดีมาก
น้ำนมเขาดี
น้ำนมดีครับผม
ดู เป่ง
ดูเลี้ยงวัวครับผมอ้วนตับเลย โอ้ยอมเลย
มดลูกเขาไอ้น้ำคาวปลาเขาก็ไม่ค่อยมีแล้ว
เดี๋ยวไปทางนู้นกันครับผม คอกวัวก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมเปิดปิดเลยเนาะพี่เนาะ นี่เห็นไหม เดี๋ยวพี่สาธิตให้ผมดูหน่อยครับผม
ค่ะ
นี่เห็นไหม
เมื่อก่อนจะเป็นแค่มีแค่ล็อกใครล็อกมันเนาะ
ครับผม
แล้วบางทีอ่ะแม่พันธุ์มันเยอะ
อืม
พี่ก็เลยต้องคัดแยกออกมาตัวไหนที่ติดสัตว์ที่บางทีมันติดสัตว์มากๆพี่ก็จะแยกมาทางนี้2
ครับ
ตัว
ครับ
แล้วก็แม่พันธุ์ที่คลอดใหม่ๆก็แยกออกมา
อืม
พี่ก็
เปิดปิดได้เลย
ทำ ฝั่งนี้ก็มาปิด
นี่เห็นไหมครับผมนี่แบบนี้ครับ
ล็อกฝั่งนี้ก็ได้
ปึ๊บ แล้วก็มาฝั่งนี้ก็ได้
ฝั่งนี้ก็ได้
นี่
ฝั่งนี้ก็ได้และก็ปิดล็อกนี้ก็ได้
เห็นไหม ครับผม
ฝั่งนู้นก็จะได้ 2ล็อก
ฝั่งนี้ก็จะมีที่ปิดด้วยครับผม
ใช่ค่ะ
ฝั่งนู้นก็จะปิดได้ด้วยครับผม
ปิดได้หมดทุกอันค่ะ
ครับนี่เห็นไหม
เพราะว่าแม่พันธุ์เยอะพี่ก็จะต้องทำแบบนี้
ครับ
นี่ล็อกใหญ่
โดนแสงได้แล้วใช่ไหมพี่
ได้ค่ะ
นี่ครับก็แกเพิ่งผ่าตัดตามานะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งนี้กันครับ ดูลูกวัวสักหน่อยครับผม นี่อย่างตัวนี้กี่เดือนแล้วครับพี่
ตัวนี้คลอด กุมภ
โอ้สวยมากเลยพี่
านี้ก็จะปีหนึ่งตัวนี้8กี่เดือนแล้ว8 7 เดือน
อันนี้ลูกพ่อไหนครับ
ตัวนี้สีขาวนี่ออกฟอร์ดสีขาวออกฟอร์ดตัวเล็กก็ออกฟอร์ดเหมือนกันนี่แหละได้
อุ้ยโตเร็วมาก อ๋อ
14 วันนี่
14 วันครับผมโอ้โห
จ้ะ แม่เขาอยู่ในคอก
โครงสร้างดีมากเลย
ตัวนู้นก็ใช่ค่ะคลอดได้เดือนกว่า
ครับ โอ้โหดูเลี้ยงวัวนะครับ ไปหลายที่แล้วนะครับผมต้องบอกว่าที่นี่คือ number one เลี้ยงวัวครับ
ตัวนี้ KF68 ที่คลอดใหม่ได้เดือนกว่าๆนี่แหละ
อ๋อตัวนี้ใช่ไหม
นี่แม่เขานี่แม่เขา
ครับ KF68
จ้ะแม่บ้านๆ
โอ้โห
KF68
ดูแม่วัวอ้วนตับเลยนะโอ้โหดูครับ
อ๋อ
ลูกวัวสวยมาก
นึกออกแล้ว
นึกออกแล้วใช่ไหมพี่
อเมริกา
ลูกของอเมริกา
จ้า
โอ้โห พี่เลี้ยงวัวดีมากเลยดูแต่ละตัวครับ
อเมริกา
FC ถามว่าพี่เลี้ยงวัวยังไงบ้างอะแบบ
ก็ หลักๆก็
หลักๆเลย
กินหญ้าให้อิ่มอะค่ะ
อืม
เรามีหญ้ามีฟางผสมช่วงนี้พี่ขาดหญ้าหน่อยพี่ก็จะผสมกันบดผสมทำเป็น TMR ของพี่เองแหละ
ครับ
พอดีพี่มีเครื่องผสมเห็ดเนาะเมื่อก่อนพี่ทำเห็ด
อืม
ก็บดฟางก่อนแล้วบดฟางบดหญ้าผสมใส่กากน้ำตาลใส่รำ
ครับ
ก็กินได้แล้วแล้วก็ได้เดินออกกำลังกายบ้างเป็นหลัก
เรื่องการดูแลสุขภาพแล้วพี่ดูแลยังไง
สุขภาพพี่ก็จะให้กินผลิตภัณฑ์กินดีมีชัยเป็นหลัก
ครับผม
อยู่แล้วทุกตัว
อืม
ก็สังเกตดูที่ขน ขนเขาจะเงางามทุกตัว
ครับ
ค่ะ แล้วไอ้พวก แมงที่เมื่อก่อนจะมีตุ่มๆที่กากตามหูตามอะไรสังเกตดูบางฟาร์มจะเห็นบางคอกจะมี
อืม
เมื่อก่อนคอกพี่ก็มี
ครับผม
พอพี่ไม่ได้ให้กินสักประมาณ 3-4 เดือนมันจะเริ่มมี
อืม
ทีนี้พี่ก็เลยให้กินตลอด
ครับ
มันก็จะสะอาดสะอ้านแบบนี้ค่ะ
ครับผมโอ้โห
สุขภาพดีแข็งแรง
เกลี้ยงเกลามาก
ไม่ค่อยมีโรคเท่าไหร่ปัญหาเรื่องปากเท้าเปื่อยก็ยังไม่มี
ครับ
ไข้ขาแข็งก็ยังไม่เจอตอนนี้
ครับ
แต่ยังไม่ได้เจอปัญหาอะไรแต่ว่าส่วนเรื่องวัคซีนเนี่ยเรื่องวัคซีนพี่ก็ว่า จะต้องฉีดหมดทุกตัวเหมือนกัน
อืม
แต่ก่อนหน้านี้พี่ก็ฉีดแล้ว
ครับผม
พี่ลูกเล็กๆอ่ะพี่เพิ่งฉีดไปเมื่อวาน
ถ้าผมถามพี่แบบนี้พี่อยากจะให้รัฐบาลสนับสนุนอะไรแบบจริงจังบ้างครับพี่
ก็ในเรื่องของ ราคา
อืม
ถ้ามีการทำจัดกลุ่มเนาะ
ครับผม
ทำกลุ่มเกษตรกรอะไรอย่างเงี้ยรวมกลุ่มกันแล้วก็
กลุ่มวิสาหกิจ
ใช่ค่ะทำเป็นแบบนั้นเพื่อจะสะดวกในการขายของเกษตรกรเราอะค่ะ
ครับผม
ฟาร์มนี้มีแบบนี้แบบนี้อย่างน้อยไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางอะไรเงี้ย
อืม
มันก็จะดีอะค่ะ
ให้มันมีทุกสายเลยใช่ไหมพี่
ให้มันมีทุกสายพันธุ์ให้มีทุกแบบ
ครับผม
ค่ะอย่างของเราล่ะตอนนี้เราก็จะเริ่มผลิตเป็น สายเนื้อผสมเป็นหลักก่อนตอนนี้ปีนี้จะลองแบบนี้ดู
ครับ ครับผม อืม
ค่ะเพราะอย่างน้อยเนี่ยมันจะ ขายง่ายกว่าสวยงาม
ครับ
ตอนนี้สวยงามมันยังที่ยังไปยากๆอยู่
นี่ครับผมคือพี่ต้องการอยากให้มีกลุ่มวิสาหกิจเนาะ
ใช่อยากให้มีกลุ่มให้เพียงพออย่างน้อยก็
ให้เพียงพอครับผม
ชาวบ้านจะได้มีกำลังใจในการเลี้ยงบางคนเลิกเลี้ยงไปเลย
ครับผม อืม
ค่ะ ก็ต้องสู้ต่อไปอย่างเราเราก็ต้องสู้
แล้วมีเรื่องอะไรอีกครับพี่
วัคซีนก็อยากให้ออกมาฉีดนะคะ
ครับผม
อยากให้ปศุสัตว์ออกมาฉีด
อืม
ให้มาดูแลเกษตรกรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะอย่างน้อยก็ ป้องกัน
อืม
การเกิดยิ่งลมหนาวเนี่ยมีลัมปีบางนี่ก็ระบาดแล้วเหมือนกัน
ปากเท้าเปื่อย
เริ่ม ปากเท้าเปื่อยกับลัมปี
ครับผม
ฟาร์มเพื่อนอีกฟาร์มหนึ่งที่อยู่หมู่บ้านหนึ่งอ่ะเขาขังคอกนานแล้วเขาไม่ได้เดินไม่ได้ปล่อยวัวเดินอ่ะ
ครับ
วัวเขา9 ตัวน่ะวัวเดินไม่ได้วัวล้มเลย
โอ้โห
9 ตัวทีนี้ก็ฉีดยาหมดไป5-6 พันมันก็ไม่คุ้มเนาะ
อืม
อย่างน้อยก็ต้องมีวัคซีนมากระตุ้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับพี่ เห็นไหม
แต่อย่างของเราเนี่ยหลักๆเนี่ยมันไม่ค่อยมีปัญหาอะไรหรอก
คือเท่าที่สังเกตคือปลายฝนต้นหนาวนี่ยังไงก็ต้องมีปากเท้าเปื่อยครับผม
แน่นอนค่ะทุกปีแน่นอนเลย
ทุกปีนะครับ
บางคอกที่แฉะๆเป็น อย่างของพี่มันก็ไม่ได้มีปัญหาเนาะเพราะว่าพี่เก็บขี้ทุกวัน
ครับผม
สักพักพี่ก็เก็บขี้ละซีนอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
ถ้าไปเบิกมาฉีดเองก็สะดวกนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
บางอย่างบางคนเขาก็สามารถฉีดเองได้
อืม
ก็ควรที่จะอำนวยความสะดวก
ครับผม
ค่ะ
หลักๆมีเรื่องอะไรบ้างครับพี่
วิสาหกิจนะคะ
ครับผม
ชุมชนก็ได้นะคะแล้วก็เรื่องของวัคซีน
ครับผม อืม
ให้มี อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนให้เกษตรกรน่ะทุกปีครบรอบดิวทุกปีทุกปีประสานงานมากับเจ้าหน้าที่
ครับผม อืม
ให้เราแจ้งให้เราทราบเราจะได้ อย่างไม่สะดวกออกมาให้ไปรับเองก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
จะดีอะค่ะ
โอเค
ค่ะ
วันนี้ก็ประมาณนี้นะพี่เนาะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ